ใหญ่ไม่อย่าไปเป็นเลยบ้านไม่นี่พี่แนทเขา
โอ้
สะใภ้เขาเยอะ
สภาพอย่างเรา
สะใภ้พี่แนทเขาเยอะนะ อยากฟังมาก
อัดแล้วนะพี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าอัดเสียงแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ฉันอัดไว้นะ ลบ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  ใครทุกคนครับอัดไปโดยที่ไม่ขออนุญาตแล้วมีโทษตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ทุกคนช่วยน้องหญิงด้วยนะคะ
ช้าหน่อยครับ ครับครับไปไกลแล้วทุกไปไกลแล้ว
ขอบคุณนะคะ ใครอะ หวาย อย่ามาโมเมอย่ามาโมเม
งานไปให้ขวัญดีกว่าเอ้า
ขอบคุณนะคะ ใคร
ไปให้ผมที่พี่ขวัญทำไม
คุณยายใบบุญเหรอ
ไม่ให้ผมกับซีไปให้เขาทำไมล่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณยายน้องใบบุญ ว้ายเขาได้กาแล็กซี่ด้วยนะ
ใครอย่า อย่าอัดนะทุกคนห้ามอัดนะ อัดไปไม่รับอนุญาตแล้ว
ไม่
ฟ้องนะครับ
มาฟ้องขวัญนี่ขวัญอนุญาต
ห้ามอัดนะครับ
ขวัญอนุญาตทุกคน
ผมไม่